รู้หรือไม่ประกันรถสามารถเวียนคืนเป็นเงินได้ ไม่ว่าคุณจะบอกเลิกสัญญาประกันภัยรถหรือขายรถไปแล้ว ประกันภัยรถที่ยังคงเหลือความคุ้มครองอยู่ สามารถขอยื่นเอกสารเวียนคืนเงินประกันเป็นเงินคืนได้ค่ะ แต่จะได้รับเงินคืนตามสัดส่วนระยะเวลาที่เหลืออยู่ในกรมธรรม์และต้องใช้เอกสารดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน 2. สำเนาสมุดหน้าเล่มธนาคาร 3. และกรมธรรม์ประกันภัยตัวจริง 4. ใบคำขอใช้สิทธิ์เวียนคืนกรมธรรม์ประกันภัยรถ พร้อมลงลายมือชื่อเป็นหลักฐานให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อยื่นเอกสารให้กับบริษัทประกันเรียบร้อยแล้ว บริษัทจะทำการโอนเงินคืนให้คุณภายใน 15 วัน ข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์ให้คนอื่นที่ยังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากพี่ตุ๊กตาที่ปรึกษาประกันภัยค่ะ